สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยลาวนะฮะสำหรับในงวดของวันที่14นะครับซึ่งในนะครับอาทิตย์ก่อนนะสำหรับในเลขออกวันจันทร์เนี่ยนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะฮะถ้าวันจันทร์ออกเลขเบิ้ลจันทร์ถัดมานะครับก็จะมีในที่ในเลขนี้นะครับเนาะจับคู่ได้ด้วยนะครับเนาะมาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจันทร์เนี้ยนะฮะจะเข้าอีกไหมสำหรับในสูตรนี้ได้เฉพาะจันทร์ก่อนนะเพราะว่าจันทร์ก่อนเนี่ยนะครับออกเลขเบิ้ลเนาะจันทร์ที่นะครับจันทร์ที่7นะครับจันทร์ที่7นี่ออกไปในที่ใน21นะครับ ใน72 722066เนาะเนี่ยมันออกเลขเบิ้ลจันทร์ที่แล้วนะครับซึ่งนำสูตรนี้ไปใช้เนาะ นะครับมาดูกันนะครับก็ไปดูคร่าวๆนะครับมันก็จะมีในวันจันทร์นะฮะในก่อนหน้านี้นะครับในงวดวันจันทร์ก่อนหน้านี้ออก5 5 6 6นะฮะแล้วก็4 7เนี่ย จันทร์ถัดมานะครับจันทร์ถัดมาก็ต้องเอาในตัวนี้นะครับมาเป็นเลขเด่นนะฮะก็คือในหลักแสน ในหลักแสนนะครับจะมาเป็นเลขเด่นนะครับเนาะก็คือ5ก็จะเพิ่มแต้มนะครับเป็น6เนี่ย จะมี5กับ6นะฮะ จันทร์ถัดมานะครับจะมีไหม5กับ6นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน5 5 2 8 1นะครับแล้วก็5 9เนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็มี5เนี่ย ทำแบบนี้แหละนะครับนี่จันทร์ถัดมาไม่มีเบิ้ลนะก็ไม่ใช้นะครับจันทร์ถัดมาที่มันเป็นเบิ้ลนะครับก็จะเป็นในที่ ใน95 2 4 9 9นี่ที่ออก2 4 9 9นะครับซึ่งก็จะนำในหลักแสนนะครับไปเพิ่มแต้ม ก็จะเป็นในที่ใน9นะครับ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0 9กับ0นะฮะจันทร์ถัดมาจะมีไหม9นะฮะจะออกไหมในที่ใน0นะครับสลับในผลจันทร์ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน4 6 0 7 แล้วก็02นะครับนะเห็นไหมครับมี0ก็มาสังเกตว่ามาในหลัก10นะฮะเนี่ย2จันทร์ นะเลยที่ออกมาแบบนี้นะครับเนาะถัดมาที่เป็นเบิ้ลเหมือนกันนะครับก็ออกไปที่ใน6 6 8 7 7 4 3นะครับออก77จันออก77ก็ต้องมาใช้ในสูตรนี้โดยที่จะนำในหลักแสนนะครับหลักแสนก็คือ6นะฮะ6เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7เนี่ย6กับ7ใน2ตัวเด่นนะครับ6กับ7นะครับเนาะนั่นแหละนะสำหรับในจันทร์ถัดมาก็ต้องมี6นะฮะก็ต้องออกมา7นะครับผลที่ออกนี้ก็จะเป็นในที่ ใน2 2 2 1 1 2 6นะครับ เห็นไหมครับก็มี6นี่มาบนเนาะ2จันทร์ก่อนนี่มาในหลัก10นะฮะแต่จันทร์นี้มาในที่ในบนแต่ก็ถือว่ามันก็ยังมาบนนะฮะ ถัดมาที่เป็นเบิ้ลเหมือนกัน ก็จะเป็นที่ใน2 2 1 1 2 6นะเดือนที่แล้วนี่แหละนะครับ1 1 2 6ถัดมาก็ต้องเอาหลักแสนนะครับในจันทร์ก่อนที่เป็นเลขเบิ้ลนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3 2กับ3นะครับถัดมานะฮะจะมีไม้2จะออกไม้3นะครับก็จะเป็นที่ใน6 2 5 6 7 3นี่เท่าที่ดูแล้วมาบนทั้งนั้นเลยนะครับมาบนนะฮะ6ก็มาบน90ก็มาบน56ก็ไปบนนะครับแล้วล่าสุดนะฮะนั่นแหละสำหรับในจันทร์ที่แล้วนะครับจันทร์ที่แล้วจันทร์ที่นะครับ7กรกฎาคมนะครับออกไปที่ใน7 2 2นะครับ0 6 6ซึ่งออกไปในที่ในเลขเบิ้ลนะครับออกไป66ก็แสดงว่านะครับจะนำไปที่หลักแสนก็คือ7เนี่ยนะฮะหลักแสนเนี่ยไปเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น8 7กับ8นะครับเราดูว่าจะมี7ไหมกับ8นะครับถัดมาก็จะเป็นนะครับถัดมาก็คือในงวดของวันที่14จันทร์ที่14กรกฎาคมต้องมี7กับ8นะครับ ส่วนตัวที่จะมาบวกเลยนะฮะตัวที่จะมาบวกเลยก็คือจะเอาในที่ ในหลักหน่วย จันทร์ก่อนหน้านี่แหละ ก็คือ7ตรงนี้นะครับไปเพิ่ม2แต้มนะฮะเป็น8กับ9ลดมา2แต้มก็เป็น6ลดมา3แต้มนะครับ6 5นี่ ก็จะได้ในชุดนี้มาจับกับชุดนี้นะฮะนี่ ในเลขเบิ้ลนะครับผลถัดมาก็จะเป็นใน59นี่5และนี่ก็9เนี่ย มาบน นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะแค่เพิ่มแต้มลดแต้มถัดมาก็เหมือนกันนะครับได้9กับ0แล้ว ก็ต้องเอาหลักหน่วยนะครับ9ในตรงนี้เพิ่มแต้มไป2แต้มเป็น0กับ1ลดมา3แต้มนะครับเป็น8 7 6นะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 7นะฮะแต่รอบนี้มา0 7นะมาในที่ ในล่างนะครับแต่เลขเด่นก็ไปบนอยู่เนาะ ถัดมานะครับก็เหมือนกันนะฮะได้6กับ7แล้วนะนำหลักหน่วยก็คือ3เพิ่มแต้มไปเป็น4กับ5ลดแต้มมาเป็น2 1 0นะฮะ ก็จะได้ในชุดนี้นะครับผลที่ออกนี่ถัดมาก็เป็น2 6นะนี่ก็มาบนนะฮะ6และก็2นี่ก็มาในที่ในบนนะครับ ถัดมาก็เหมือนกันนะครับได้2กับ3แล้วนำหลักหน่วยก็คือ6เพิ่มแต้มไปเป็น7กับ8ลดแต้มมาเป็น5 4 3นะครับในที่ตรงนี้ ผลก็ออก5 6 7 3นะครับก็มาในที่ใน7 7 3เนาะ มา7 3 3 7นะก็ไปที่บนนะครับนี่ ส่วนมากก็มาบนเนาะ นะครับ แล้วก็ล่าสุด จันทร์ที่14นะครับเพราะว่าจันทร์ที่7เป็นเลขเบิ้ลสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน6 7 8นะครับลดแต้มไปนะก็เป็น5 4 3นะฮะ7 8มาจับกับในชุดนี้นะครับจับคู่เนาะก็จะได้นะครับในที่ในตรงนี้เลยนะ สูตรนี้นะครับสูตรจันทร์เลขเบิ้ลเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7แล้วก็7 8 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7แล้วก็88นะครับ สูตรหวยวันจันทร์ซึ่งก็เท่าที่ดูสถิติเมื่อกี้แล้วนะฮะมันก็มาบนเยอะเนาะ ซื้อไว้บนแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีกับในสูตรนี้แล้วกันอย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มี7ก็อาจจะไม่มา8ก็ได้นะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรเลขเบิ้ลนะครับเพราะว่าในจันทร์ที่แล้วนะครับจันทร์ที่7เนี่ยก็จะเป็นในที่ในเลขเบิ้ลเนาะจันทร์ที่7นี่7/7นี่มันออกเบิ้ล66นะซึ่งถัดมาก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้หวยลาวนะครับเลขเบิ้ลวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่เป็นเลขเบิ้ลจันทร์ถัดมาก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะก็ขอให้ถูกอีกเดินดีอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับในสูตรหวยวันจันทร์ก็ขอให้ได้เฮขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆ2ตัวตรงๆนะครับขอให้ปังๆแล้วกันนะสำหรับเน้นบนนะอย่าลืมนะเน้นบนนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยนี่โชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะฮะก็ถูกหวยโชคดีก็อย่าลืมนำเงินถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ